กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะคะ ดิฉันสุภัทรานาคผิว กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆความเห็นทุกๆข้อเสนอแนะที่ท่านสมาชิกวุฒิสภามีให้กับกสมนะคะ เราน้อมรับทุกข้อแนะนำและก็ข้อเสนอที่ทุกท่านได้กรุณาแนะนำมา เพราะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการทำงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติต่อไปนะคะดิฉันมีประเด็นที่อยากจะขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมจากที่ท่านวสันต์ได้พูดไปแล้วสักสองประเด็นนะคะ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของกองทุนนะคะ ซึ่งท่านปานเทพได้กรุณาสอบถามนะคะกสมไม่มีกองทุนนะคะ ตามกฎหมายเนี่ยเราไม่ได้มีกองทุน แล้วก็ในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชน ในเรื่องของสิทธิในกระบวนการยุติธรรมที่ผ่านมานะคะ ตามพรบกสมฉบับปัจจุบันก็คือพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ได้ให้อำนาจและหน้าที่เราในการที่จะฟ้องคดีแทนเหมือนเช่นในอดีตนะคะ และเมื่อประชาชนมีมีความต้องการการช่วยเหลือทางด้านกฎหมายนะคะ กสมก็จะใช้วิธีการประสานงานไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดก็คือทางอัยการสคชนะคะ แล้วก็รวมถึงทางสภาทนายความในการให้ความช่วยเหลือ เนื่องจากเราก็มี เอ็ม โอ ยู นะคะ มีบันทึกความตกลงความร่วมมือกับทั้งสองหน่วยงานนี้ในการที่จะส่งต่อการช่วยเหลือประชาชนที่มีข้อขัดข้องในเรื่องเหล่านี้ รวมทั้งก็รวมถึงการเข้าไปขอความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมด้วยนะคะ ส่วนตามหน้าที่ของเราในพรบมาตรา สามสิบแปด ในกรณีที่เกิด การร้องขอความช่วยเหลือเร่งด่วนที่อาจจะเป็นพยานอันตรายต่อชีวิตหรือร่างกาย ในมาตรา สามสิบแปด เนี่ยก็ให้กสมสามารถที่จะแจ้งให้หน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือได้ทันทีนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่ เป็นการช่วยเหลือประชาชนในทางกฎหมายนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่ท่านปานเทพได้กรุณาพูดถึงความสำคัญของงานวิจัย ต้องนำเรียนอย่างนี้ค่ะ กสมก็ตระหนักว่าการขับเคลื่อนงานใดๆนะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ evidence base แล้วก็ การงานทางวิชาการมาสนับสนุนเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือนะคะ ซึ่ง ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราก็มีการรับงบประมาณจาก ทางสำนักงานนะคะ ได้รับงบประมาณจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะทำการศึกษาวิจัยใน สี่ เรื่องในการส่งเสริมการบังคับใช้พรบป้องกันและปราบปรามการทรมานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะคะในประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาเครื่องมือในการตรวจเยี่ยมสถานที่ควบคุมตัวเพื่อที่จะป้องกันการทรมานนะคะประเด็นที่สองก็คือการพัฒนาแนวทางการสืบสวนสอบสวน ที่สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนโดยไม่ใช้กำลังกับผู้ต้องหาเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลเพื่อประกอบการดำเนินคดีประเด็นที่สามก็คือการบันทึกหลักฐานทางการแพทย์ในคดีการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทรมานเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีและสร้างความเป็นธรรมให้กับคู่กรณีนะคะ ประเด็นที่สี่ก็คือเรื่องของ การศึกษาเกี่ยวกับแนวทางการฟื้นฟูเยียวยาผู้เสียหายจากการทรมานนะคะเพราะนั้น ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการเนี่ยเราให้ความสำคัญและนอกจากนั้นก็อาจจะเป็นความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาในการให้ข้อเสนอแนะเพื่อที่จะให้สถาบันการศึกษานั้นจัดทำงานศึกษาวิจัยในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิมนุษยชนที่จะเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและประชาชนต่อไปด้วยนะคะก็ขออนุญาตนำเรียน ประมาณนี้ขอบพระคุณค่ะ